คลิปนี้ครับท่านผู้ชมผมจัดรถ SUV ที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นมาให้พี่ๆรับชมนะ ต้องบอกเลยว่าโฉมนี้ปีนี้แล้วตัวท็อปแบบนี้นานๆจะเข้ามาทีเป็น Toyota CH-R นะครับ 1.8 Hybrid High ตัวท็อปสุดนะครับ ตัวนี้ได้เป็นโฉมปี 2019 จดทะเบียนปี 20 นะครับ เลขไมล์เพียง 60,000 โลเท่านั้น เป็นรถมือเดียวนะครับ ทะเบียน 3 หลักจำง่ายได้เลขทะเบียนนี้ไปเลยครับ คุ้มแน่นอนคันนี้ใครที่ตามหาอยู่นะครับ กับราคาค่าตัวคันนี้สุดคุ้ม ใครที่กำลังตามหาหรือสนใจนะครับ รายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมคันนี้ ดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่สนใจรถมือ 2 ทุกๆท่านด้วยครับ วันนี้เจอกับผมอีกแล้วในช่องต๊อบรถมือ 2 ครับ เจอผมนะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะนี้ผมก็อยู่สาขาใหญ่สำนักงานใหญ่นะครับ เป็นสาขาสุวินทวงศ์ 46 เขตมีนบุรีกรุงเทพครับ วันนี้นะครับผมจัดรถ SUV ที่ต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่ขายดีแล้วก็นานๆจะเข้ามาที เพราะว่าในตลาดเนี่ยหายากสุดๆแล้วนะสำหรับ Toyota CH-R 1.8 Hybrid ตัว High เป็นตัวท็อปสุดนะครับ ตัวนี้ได้เป็นโฉมปี 2019 จดทะเบียนปี 21 นะครับ เลขไมล์เพียง 60,000 โลเท่านั้นนะครับ เป็นรถมือเดียวนะท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็สภาพเนี่ยสวยมากท่านผู้ชม รถเนี่ยเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆนะครับ ผมก็มาถ่ายรีวิวให้พี่ๆรับชมก่อนเลยนะครับ เลขไมล์คันนี้ 60,000 โลกับราคานะครับเพียงแค่ 619,000 บาทนะครับ ฟรีดาวน์เนี่ยตกผ่อนแค่เพียงเดือนละประมาณ 11,000 บาทนะครับตลอดอายุสัญญาและที่สำคัญนะครับใครที่อยากได้อยู่นะครับตามหาอยู่บอกเลยว่าพี่ๆดูคลิปนี้ให้จบยังไงก็ตัดสินใจได้แน่นอนว่ารถสวยสภาพเดิมแค่ไหนแล้วก็จองให้ทันนะผมบอกเลยว่าท่านผู้ชม ใครตามหาอยู่มีแค่คันเดียวเท่านั้นสำหรับ CH-R Hybrid ตัว High มีแค่คันนี้คันเดียวเท่านั้นนะฮะถ้าแบบว่าติดจองไปแล้วนะนานๆจะเข้ามาทีแน่นอน ทะเบียนสวยครับ3หลักจำง่ายคันนี้ 720 ได้ป้ายทะเบียนนี้ไปเลยนะครับในส่วนตัวคันนี้ไฟหน้าเนี่ยจะได้มาเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับเป็นแบบ LED นะมาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะครับเป็นแบบ LED นะไฟเลี้ยวจะได้เป็นแบบ Sequential แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหน้าเนี่ยเขามาให้ถึง 4 ตำแหน่งนะครับรถคันนี้เพิ่งเข้ามาดูครับท่านผู้ชมยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้สปา แต่รับประกันว่าสวยอยู่แล้วท่านผู้ชมนะครับสีสันตัวรถเนี่ยแทบไม่ต้องเก็บเลยนะครับ Toyota Safety Sense มีให้ครบนะคันนี้แล้วก็รับประกันบอดี้รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่ากอไม้ครับคันนี้นี่รถบ้านรถมือเดียวนะตัวนี้ไม่แน่ใจเป็นรถบ้านหรือรถบริษัทนะครับตรวจสภาพรถให้ฟรี 274 จุดนะครับจากบริษัทกลางผมมีใบเซอร์ออกการันตีให้ และที่สำคัญนะครับอยู่ต่างจังหวัดจัดไฟแนนซ์เนี่ยผมมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ทำเรื่องทำเอกสารให้ถึงหน้าบ้านนะภาษีนะครับต่อให้เรียบร้อย 69 ถ้าจะหมดเนี่ยเดี๋ยวผมต่อให้นะครับอันนี้มีนามกรากุมภามีนาเดี๋ยวผมต่อให้อีกนะครับนะประมาณถ้ามันไม่เกิน 3 เดือนเนี่ยผมต่อให้อันนี้นะใกล้จะหมดแล้วแต่เดี๋ยวต่อให้ท่านผู้ชมนะในส่วนของล้อแม็กนะครับนี่สำหรับตัว Hybrid High ล้อแม็กเขาจะได้เป็น two-tone ปัดเงานะตัวนี้เป็นล้อแม็กขนาดเดี๋ยวผมขออนุญาตดูให้ขนาด 17 นิ้วนะครับรัดด้วยยาง 215/60 นะครับเป็นยางมิชลินปี 2023 นะครับสภาพดอกยางดูครับท่านผู้ชมใช้งานน้อยมาก สภาพดอกเต็มนะครับเอาไปใช้งานได้ยาวๆ แล้วก็เดี๋ยวเราจะล้างนะครับสปาช่วงลงช่วงล่างทำความสะอาดให้ใหม่หมดรอบคัน รับประกันยังไงก็สวยคุ้มคันนี้นะฮะบอกเลยว่ารีบโทรมาจองให้ไวนะก่อนที่รถจะติดจองนะครับเพราะว่าติดจองไวท่านผู้ชม สำหรับ Toyota CH-R นะครับกระจกข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัวเรียบร้อยมาพร้อม Blind Spot Sensor นะมือเปิดนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถ Smart Entry กุญแจ keyless มีให้ครบแล้ว กระจกแท้เดิมรอบคันจะเห็นตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบติดคิ้วกันศาสตร์มีมาให้แล้วครับเอามาดูในส่วนของภายในท่านผู้ชมสำหรับ Toyota CH-R เนี่ยนะครับภายในเนี่ยเป็นเบาะหนังสีดำล้วน เดี๋ยวเบาะทำการซักสปาให้รอบคันนะทำความสะอาดให้แล้วก็ในส่วนของเลขไมล์ 60,100 โลท่านผู้ชม เลขไมล์น้อยสุดๆ แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยเป็นแบบ multifunction แล้วก็ตัวท็อปเนี่ยจะได้เป็น Adaptive Cruise Control ระบบแจ้งเตือนก่อนการชนแจ้งเตือนออกนอกเลนมีให้นะฮะครบครันแน่นอนนะในส่วนของตัวจอกลางก็มีให้นะเป็นแบบ touch screen ตัวเนี้ยเดิมๆนะครับ จอเขาเนี่ยจะเป็นขนาดเล็กกว่านี้นะ แต่ว่าเจ้าของเก่าเนี่ยติดตั้งในส่วนตัวจอ Android มาให้เพิ่มเติม อันนี้คือแจ้งเตือนว่าประตูเนี่ยเปิดนะ เปิดไว้ปิดไม่สนิทท่านผู้ชมนะผมขออนุญาตปิด อ๋อเป็นประตูฝั่งนี้ผมเปิดไว้นะครับ จอ touch screen ลื่นนะนี้เป็นตัวจอ Android ก็สามารถดู YouTube Netflix ได้นะครับ ตัวนี้ถือว่าจอเนี่ยมูลค่าหลายพันนะมี navi ครบเลยนะแล้วก็ในส่วนของตัว Air นะครับสามารถปรับเป็นออโต้ได้นะครับเป็น Dual Zone นะครับแยกอิสระซ้ายขวานะแอร์เนี่ยมีโหมดฟอกอากาศนะเป็น nanoe ให้ด้วยนะใครที่อยากได้รถ SUV ฟังก์ชันออปชันครบเนี่ยผมบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์แล้วก็นานๆจะเข้ามาทีนะผมบอกเลยว่านานทีเข้ามาจริงในตลาดหายากสุดๆ ตัวท็อปแบบนี้ กุญแจมีให้ครบ 2 ดอกท่านผู้ชมดูครับ เป็นกุญแจ keyless นะกุญแจสำรองครบ 2 ดอกเป็นเกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้าครบ auto brake hold นะฮะแล้วก็ traction control นะครับภายในสวย body กริบหมดทุกอย่างนะครับตัวนี้นะเอกสารทุกอย่างเนี่ยมีให้ครบนะคันนี้รถเพิ่งเข้ามาจริงๆนะกระจกมองหลังตัดแสงออโต้นะครับหลังคาเป็นสีดำนะจะคุมโทนสีดำไฟส่องสว่างติดครบหมดนะครับแล้วก็กระจกแต่งหน้ามีไฟส่องสว่างให้ด้วยนะฮะเดี๋ยวเราจะล้างทำความสะอาดสปาให้รอบคันนะฮะตัวนี้ก็ใบประวัติศูนย์นี่มีครบนะโตโยต้าใบประวัติศูนย์นี่ 61,000นะฮะนี่ใบประวัติศูนย์ครบรับประกันเลขไมล์แท้แน่นอนนะประวัติศูนย์ครบเช็คได้นะมาดูโครงสร้างกันท่านผู้ชม กระจกด้านข้างออโต้4บานมี central lock นะครับแล้วก็ดูเสา A ทุกอย่างสวยๆ เป๊ะๆท่านผู้ชมรับประกัน body ครับนะเราคัดมาให้พี่ๆแล้วนะรถสวยๆเนี่ยท่านผู้ชมนะเราไม่ได้รับรถที่แบบว่าชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ารถไฟไหม้หรือว่ารถกอไม้แน่นอน ในส่วนของตัวหัวน็อตดูครับเสา B น็อตไม่มีแกะไม่มีขยับเลยนะครับโครงสร้างสวยๆเดิมๆสติ๊กเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบนะต้องบอกเลยว่าคันนี้สวยเป๊ะในราคานี้ยังไงก็คุ้มท่านผู้ชมถ้าได้รถสวยสภาพเดิมไว้ใช้งานด้านหลังนะครับเบาะหลังพับได้นะครับแล้วก็ในส่วนตัวภายในห้องโดยสารด้านหลังอาจจะมองว่าไม่ได้กว้างนะครับสำหรับ CHR เนี่ยเขาด้านหลังฝั่งผู้โดยสารอาจจะไม่ได้กว้างแต่ว่าคนนั่งด้านหน้าเนี่ยสบายนะครับสบายครับนั่งสบายแน่นอนแล้วก็ออปชั่นฟังก์ชันเนี่ยเขาให้มาครบแล้วก็ราคาดีดูครับรอยคีบ robot นะฮะทุกอย่างเนี่ยอยู่ครบหมดนะครับโครงสร้างเดิมๆเหลือแค่ล้างนะครับทำความสะอาดนะครับเก็บรายละเอียดให้นะครับทุกอย่างก็สวยเป๊ะแล้วแน่นอนนะครับดิสเบรกนะครับมีมาครบทั้ง4ล้อนะตัวนี้เป็นยางมิชลินปี23สภาพดอกเต็มทั้ง4เส้นเลยนะฮะมาดูด้านท้ายกันสำหรับด้านท้ายนะครับไฟท้ายเนี่ยเขาจะได้มาเป็นแบบ LED เต็มระบบเลยว่าจะเป็นไฟเลี้ยวไฟถอยไฟเบรกเนี่ยเป็นแบบ LED หมดนะเซ็นเซอร์ด้านท้ายเขามีมาให้อีก4ตำแหน่งนะต้องบอกเลยว่าเซ็นเซอร์เนี่ยมีมาให้รอบคันเลยนะไฟเบรกดวงที่3เสาอากาศ shark fin เป็นแบบครีบฉลามครบแล้วนะนี่ฝาท้ายเนี่ยเขาจะได้มาเป็นระบบไฟฟ้าแล้วสำหรับตัวนี้ปี 2019 นะเป็น Minor Change แล้วนะนี่ระบบไฟฟ้าแล้วก็ที่สำคัญดูโครงสร้างครับด้านท้ายนะครับฝาท้ายเดิมๆครับน็อตไม่มีขยับนะตัวนี้โครงสร้างเดิมหมดเลยท่านผู้ชมดูครับโครงสร้างเดิมๆนะใครที่ตามหารถสวยเกรด A ไว้ใช้งานนะครับคันนี้ตอบโจทย์นะครับแล้วก็มีที่บังสัมภาระให้ครบแล้วนะครับด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นพวกชุดอะไหล่นะครับล้อแม็กยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงตัวนี้จะเป็นชุดเติมลมฉุกเฉินแล้วนะท่านผู้ชมเพราะว่าเป็นตัวใหม่แล้วนะจะไม่มีล้อยางอะไหล่นะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยผมรับประกันบอดี้เนี่ยทุกอย่างสวยเดิมนะครับดูจากฝาท้ายท่านผู้ชมถ้าฝาท้ายเดิมไม่เคยแกะทำสีเนี่ยส่วนมากด้านท้ายเนี่ยเดิมอยู่แล้วนะฝาท้ายนี้ได้มาเป็นระบบไฟฟ้าไม่รู้เจ้าของเก่าเขาติดมาเพิ่มหรือเปล่านะแต่ต้องบอกเลยว่าคุ้มคันนี้ถ้าใครสนใจนะสำหรับ CHR Hybrid ตัว High นะครับปี 2019.21 คันนี้นะครับราคา 619,000 เท่านั้นจัดเต็มผ่อนเพียงแค่เดือน 11,000 นะฮะและสภาพเนี่ยผมบอกเลยว่าสวยท่านผู้ชมคุ้มแน่นอนได้ไปแล้วมีคันเดียวนะบอกเลยว่าจองก่อนเนี่ยผมให้สิทธิ์ก่อนนะครับดูครับ รอยคีบ robot เนี่ยทุกอย่างก็อยู่ครบชัดเจนนะครับมาดูรถจริงมาทดลองขับกันได้อยู่ต่างจังหวัดนะฮะจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศเลยนะฮะไม่ต้องห่วงมีเจ้าหน้าที่ทำเรื่องทำเอกสารให้ถึงหน้าบ้านเช็คเครดิตออนไลน์ก่อนได้ท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ดูโครงสร้างด้านนี้กัน ปี 2019 ครับดูแผ่นเพจนะครับจดคันนี้จดทะเบียนปี 21 นะผลิตปี 19 จดทะเบียนปี 21 แล้วก็หัวน็อตเห็นไหมท่านผู้ชมเสาบีน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับเลยโครงสร้างสวยเป๊ะนะครับโครงสร้างทุกอย่างนี่การันตีรถสวยสภาพเดิมต้องเป็นแบบนี้ท่านผู้ชมนะครับใครตามหาอยู่นะครับในตลาดผมมองว่าตอนนี้หายากจริงๆสำหรับ Toyota CH-R Hybrid High นะตัวถ้าแบบ Hybrid Mid หรือว่าเป็นตัวแบบว่าน้ำมันล้วนอ่ะยังพอหาได้แต่ว่า Hybrid High แบบนี้นะครับนานๆเนี่ยจะเข้ามาทีแล้วก็มาเนี่ยแป๊บเดียวยังไงก็ขายได้ออกได้แล้วก็ติดจองไวแล้วก็คันนี้ได้ไมล์ 60,000 สภาพคุ้มแค่ไหนเดี๋ยวพาพี่ๆรับชมไปดูในส่วนของโครงสร้างตัวรถแล้วก็บอดี้ด้านหน้ากันว่ารถสวยแค่ไหนเดี๋ยวพาพี่ๆรับชมกัน มาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ปลั๊กอินไฮบริดนะครับ 1,800 ซีซีนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินผสมระบบไฮบริดนะ คันนี้ต้องบอกเลยว่าเครื่องยนต์เนี่ยเข้าใหม่จริงๆท่านผู้ชมดูจากสภาพนะก็จะมีฝุ่นมีอะไรตามการใช้งานอยู่แล้ว แต่ว่าเครื่องยนต์เนี่ยอันนี้คือผมสตาร์ทรถอยู่นะท่านผู้ชม เครื่องยนต์แห้งๆนะครับน้ำมันเครื่องไม่มีไหลเยิ้ม เครื่องยนต์เนี่ยเหลือแค่ทำความสะอาดแล้วก็ล้างนะครับเช็คค่าของเหลวเป็นถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยพร้อมส่งมอบได้เลยคันนี้สวยจริงท่านผู้ชม ในส่วนของตัวแบตเตอรี่ warranty เขาอยู่เหลืออยู่ประมาณถึงปี 2029 นะครับก็ยังใช้งานได้อีกยาวๆท่านผู้ชม แล้วก็ในส่วนของโครงสร้างรับประกันเช่นเดิมครับรถเนี่ยการันตีรถสวยแน่นอนโครงสร้างหลักๆ เห็นไหมท่านผู้ชมนะครับซับด้านในเนี่ยนะครับการันตีเอาไปใช้งานยาวๆเดี๋ยวแบตเตอรี่เช็คค่าแบตให้แล้วก็เป็นถ่ายน้ำมันเครื่องให้ถ้าปีเก่าเนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนให้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวหัวน็อตท่านผู้ชมฝากระโปรงเห็นไหมนะครับไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขันนะครับฝากระโปรงเดิมแท้โรงงานหมดนะครับด้านฝั่งนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นฝากระโปรง แท้โรงงานก็จะเห็นตาปั๊มโตโยต้าเนี่ยอยู่ครบหมด หัวน็อตนะครับไม่มีรอยแกะรอยขยับนะ ด้านบนสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะรอยซีลยาแนวตัวนี้ซีลกาวเดิมโรงงานแบบนี้ ก็จะเห็นโลโก้มกนะครับสติ๊กเกอร์คำเตือนเนี่ยอยู่ครบหมดนะครับรูสวยกลมเดิมโรงงานนะครับตัวนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอน เดี๋ยวเก็บงานนะครับปรับสภาพให้ใหม่รอบคัน ถ้าใครสนใจนะกับเจ้า Toyota CH-R 1.8 Hybrid High เป็นตัวท็อปสุดนะ ตัวนี้ได้เป็นโฉมปี 2019 จดทะเบียนปี 21 นะครับ เลขไมล์เพียง 60,000 โลกับราคา 619,000 เท่านั้น ฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อนเพียงเดือนละแค่ประมาณ 11,000 บาท ตลอดอายุสัญญานะครับ สนใจก็โทรหาติดต่อหาผมเซลล์ท็อปได้เลย 062-269-0550 นะครับ บอกเลยว่ารถสวยสภาพเกรด A แบบนี้ นานๆจะเข้ามาทีเลขไมล์น้อยแล้วก็ราคาดีนะรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับ พาพี่ๆมารีวิวรับชมแบบละเอียดกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ เดี๋ยวเจอกับผมใหม่ในคลิปหน้า เดี๋ยวมาอัปเดตรถสวยๆแบบนี้ ให้พี่ๆรับชมอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเดี๋ยวเจอกันใหม่สำหรับวันนี้นะฮะสวัสดีครับ